สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทเกอร์โอม มาแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแปะปูนแล้วนะคะทุกคน ช่างแพรวเริ่มทำงานนะคะ
เต๋อ
แปะปูนแล้ว
ลองผสมปูนนะขอ ขอคลิปขอ
อ๋อ ปาดปาดแบบนี้เลย
อุ้ย ไม่ยากนี่ หรือเปล่า
ไม่ยากลองไหม ลองหรือเปล่าแอดมินลองไหม
วิวลองไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง อุ้ยมาแค่เล่นปูนนี่
อย่าว่าเถอะกัน
กัดมือติ
ก็เสื้อถุงมือคือแพรวอันนี้
เสื้อถุงมือไว้
เนาะ
สักสองสัน
เดี๋ยวถ่ายคลิปเด้อ ครับ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อันลูกนี่ใช่เนาะ
นะมาถ่ายคลิป
ตั้งกระยานแต่ ยานแต่แอดมินได้คีบ
คลิปก่อน
อืม
ได้คีบได้คีบ
ได้
เดี๋ยว นี่มันยังโหลดอยู่ตุ๊ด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 
อย่างนี้
รู้สึกว่าเครื่องเครื่องลุงนี่จะช้าช้านะ
อืม
ตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงสมัยนี้ เจ้าของเจ้าของ
แอดมิน ได้ยินไหมคะ
ตั้งแต่
คุณลุง
เจ้าของสองมีเปลี่ยนเพลง
เหนื่อยใจ ตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงสมัยนี้ก็ยังเหมือนเดิม ไม่ทันกินเลย ช้าจังเลย จมแล้วหนึ่งแมตช์นะ
แอดมินจบแล้วนะเนี่ย
ขอใหม่เลย
นี่เจ้าของเครื่องอยู่นี่
ขอถอยใหม่เลย
ถอยใหม่ได้แล้ว วิไม่ได้นะไม่ได้นะ
ถอยใหม่เลย
เดี๋ยวป้าจะบ่นอุ้ยสุมานีมาจมให้กันมาสั
<sighs>
เลิกงามยามดีแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้ได้เวลา
แปะปูน
ไวอยู่เด้เนาะ
ไว้อยู่
แป๊บเดียวนี่แพลว ได้เยอะเลย
เอาอีกว่าอันเตียง
เอา
เอา
เอาละ
เอามามาสิซอยนี่
ไปไปเห็นอย่างก่อน
ถ่ายคลิปมา
ไอคลิป
อย่างจะไปยืนถ่ายให้เขาเขาต้องมาถ่ายแบบมันต้องมีศิลปะมาพี่
ไปใช้มะไปใช้
เดี๋ยวมาถ่ายน้ำกันด้วยแหละเนาะคนละส่องไหม
เอา เอา
มาจากไหน
ว่าเขาต้องถ่ายเขาตากระปูนก่อน
อืม
เอาได้พอตายตากระปูนแล้ว เขาต้องจูงไปเขา
ครับผม
นะ
จมไปให้เขา
ถ่ายให้กูเถอะเนาะเฮ้ย
อืม นี่ ช่างฝึกงานนะคะ บอกงานลูกน้องแล้ว เออจบมาเถอะคือคือ
ผมจุ่มปูนแล้ว ทุ่มเทขนาดไหนนะครับ ถ้าเอากล้องไปฉาบได้คงฉาบไปแล้วนะตอนนี้
ถูกต้อง
คิดใกล้มากติดตามอย่างใกล้ชิด
ครูเฮดดี
ก็น่าจะสิงซ้าง
เดี๋ยวไปตามหา อุปกรณ์ให้ช่างก่อนนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า พี่โคกจะไม่มี
ไม่มีงานทำ
ไม่มีงานทำนะครับ โอ้ยตรงนี้ทีแพ้รับเหมาแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เนาะ
แค่รับเหมาแป๊บเดียว
ไม่นาน
แป๊บเดียว
ดีปะ
หมดแล้ว ให้เรา
มีแห่งเมาแห่งมันเด้อชื่อพี่น้อง
นี่แต่คนผสมปูนมาท่าน
วันนี้ผู้ไหวแท้
นี่แต่ห้องผสมปูนมาท่าน
ครับผม
แต่ว่าอยู่กับพื้นนั้นมาเข้าเดียว
อ๋อ
เข้าเดียวเบิดปูน
<laughs> รู้เรื่องนะครับเริ่มแล้วนะครับ ขึ้น ครับขึ้นปูนเรียบร้อย ครับ ดูเหมือนจะ ทำไม่เป็นนะครับแต่ทำเป็นทุกอย่างนะ
สุดยอดมาก
คนสวยทำได้
อืม
สวยเก่ง
สอนยังไงพี่โฟกถึงได้แบบนี้
ต้องเรียนรู้เอง
อ๋อ ต้องเรียนรู้เองใช่ไหมครับ
ใช่ต้องเรียนรู้เอง
คือเขามีความอยากจะเรียนรู้ในเรื่องเรื่องนี้เอง
ใช่
ไม่เขาไม่ได้บังคับเขาโดนบังคับ
เผยแล้วนะครับมาโดนบังคับ ไอ้โฟก
กำลังจะดีแล้ว
จะดีละ กำลังจะสวยแล้วสิ
นี่ครับเดี๋ยวไปตามหาหาอุปกรณ์ให้ช่างก่อนนะครับ ไม่งั้นคงจะช้านะครับ
ไม่งั้นหนูจะได้ทำคนเดียว
แค่เอาทำคนเดียวไปครึ่ง องค์แล้วค่ะ
ทำตัวแล้ว
เร็วใช่
แป๊บเดียวจริง
เนาะ ทางนี้แล้วนี่ปูนแล้วมิมิทันได้นี่
ปูนกับเบิร์ดแล้ว ยังในสวมท่านเลย
อืม
ๆผสมให้มันทันนะ
ต้องผสมใหม่แล้วเนี่ย
โอ้ยใจเย็น
<laughs> เล้งแล้ววันนี้ ช่างจะได้ผสมปูนต่อแล้วเห็นไหม
ใช่
เร็วมากเลย
แอดมินแมนก็ต้องไปแบกปูนมา
แบกปูน
ไปแบกมา
แบกปูน
วิวแบบปูนเลย
ใช่
โอ้
พี่ฟิวก็ต้องไป ตักทราย เสือไปหาอุปกรณ์ให้
ไปวิวแบบปูนมัน
เออ เอาแท้ติ
ไปแบบหรือแบบทราย
เอาแท้เอาแท้ เอาแท้ดิ
เอาแท้ติ
แมน
โอ้
โอ้ย เอาแท้ได้เฮ็ดมาเลยเฮ็ดจังไดบัดนี้ลังหักนี่
ล้างหากะตัวใครตัวมัน
อืม
ก็ต้องต่อปูนรอบที่สองแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว ไวมาก
แปะ
แปะ
แปะแล้วก็ให้ทำให้มันเรียบๆไหมนี่
ไวมาก
หรือว่าแปะไปก่อนเฉย
อันนี้ชั้นแรก
ๆแรก
อ๋อ ชั้นแรก
อ๋อ
ตอนแรก
กี่ชั้นอะ สอง สองชั้นจะทำเรียบใช่ไหม
ชั้นสองสีแบบ
แปะสองชั้นนะคะ นี่เราลงชั้นแรกนะคะ
พ่อแปะหนาบ่แปะหนาบ่
แบบไหนแบบไหน
ใส่ปูนหนาไหม
อ๋อ อ๋อยังไม่ต้องน้ำก็ได้
ยากเกินความสามารถ
ใช่ไหม เออ ดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเวลาทำจะง่ายหรือจะยาก ต้องลอง ดูช่างแพรวทำนี่ ชึบชับ ชึบชับ ไวมาก วันนี้ก็น่าจะแปะเสร็จใช่ไหมคะ แล้ว
ร้อน
เอาตรงไหน
เอาไว้ข้างนอก น้ำไหม
อ๋อ ต้องใช้น้ำด้วยบ่
ล้างเก่ง
อ๋อ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลองลองดูนะคะ